สรุปแล้วสงกรานต์เนี่ยจัดกี่วันกันแน่คะ
ตอนนี้ค่ะเป็นเป็นประเด็นคำถามกันมากเลยนะคะเดี๋ยวผมขออนุญาต
อ่าใช่ใช่ ครับ อ่ะอธิบาย
อธิบายนิดนึงค่ะ
เชิญเชิญเชิญ
ก็ด้วยความที่ปีนี้ปีที่แล้วนะคะช่วงช่วงปลายปีเนี่ยค่ะทางยูเนสโกก็ได้มีประกาศขึ้นทะเบียนให้
ค่ะ
เทศกาลสงกรานต์นะคะมรดกโลกแล้วก็ เราก็เลยมีการที่จะอยากจะจัดให้มันแบบใหญ่ไปเลยนะคะก็เลยปีนี้ค่ะก็มีการจัดกระจายทั่วประเทศเลยนะคะทุกภูมิภาคเลยค่ะแล้วก็ที่ท้องสนามหลวงค่ะปีนี้ก็เรามีการจัดยิ่งใหญ่กว่าเดิมก็คือระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบห้า ที่จะถึงนี้ค่ะก็จะมีการจัด งานใหญ่เลยที่ท้องสนามหลวงค่ะ
อืม
ไม่แต่แต่ครั้นี้อย่างนี้
อืม
ข่าวที่เราได้มา
ค่ะ
ช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยยี่สิบเอ็ดวัน
อืม
ผมก็นั่งนึกอยู่ มันเริ่มตั้งแต่วันไหนยี่สิบเอ็ดวันเนี่ย
จะมีน้ำพอให้สาดหรือเปล่าใช่ไหม
แล้วนึกเอาทีละประเด็น ไอ้ไอ้นั้นมันมันสื่อสารผิดหรืออะไรยังไงไม่เข้าใจ
อ๋อไม่ไม่ค่ะก็คือที่บอกว่า ยี่สิบเอ็ด วันเนี้ยค่ะด้วยความที่อย่างที่ผมบอกทางทั่วประเทศมีการจัดบางบางจังหวัดเนี่ยก็มีการจัดตั้งแต่ต้นต้นเดือนเลยค่ะแต่ว่าไม่ใช่สาดน้ำกันนะคะก็จะมี
โอเค
ค่ะ
ประเพณีหรือว่ามีการจัด
อ่า
สงกรานต์แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน
คือคือคือกิจกรรมที่เนื่องกับเทศกาลสงกรานต์เนี่ยอาจ่จะเป็นเรื่องทำบุญอาจจะเป็นเรื่องอะไรต่ออะไรพวกนี้เนี่ย
เกี่ยวข้องใช ค่ะ ถูกต้องใช่
แต่ละจังหวัดเขามีอยู่แล้วคราว
อืม
ค่ะ
นี้ก็คงไปสำรวจมาทางกระทรวงวัฒนธรรมว่ามันมีอย่างนี้อย่างนี้ก็เลยดูแล้วไทม์ไอ้ช่วง
ใช่ ค่ะ
มันประมาณยี่สิบเอ็ดวัน
ค่ะ มันยาวประมาณ ยี่สิบเอ็ดวันค่ะ
เออแต่ที่เราเน้นจริงๆก็คือว่าอย่างที่เราประกาศหยุดห้าวันเนี่ยอยู่ดีรัฐบาลก็บอกเออวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนว่างๆหยุดมาเลยอีกวันนึงอะไรเงี้ยนะ
ใช่ค่ะ
ให้ต่อเนื่อง
ให้ต่อเนื่อง
ค่ะ
เออ
ผมว่าถ้าโฟกัสห้าวันเนี่ยสมมุติว่าห้าวันเนี่ยหลักๆอย่างทั้งทั้งเทพว่าสิบเอ็ด สิบสองสลาพวกเนี้ยสิบห้าเนี่ย
มากค่ะค่ะ
คือถ้าเราอันเนี้ยส่วนเนี้ย เรามี activity อะไร หรือว่ามีกิจกรรมอะไรที่ทำให้คนที่อยู่ต่างประเทศ เขาเฮ้ยเนี่ยเป็นเทศกาลสาดน้ำ
ค่ะ
นะเทศกาลสงกรานต์ในประเทศไทยเนี่ยมันเป็น World Festival มันเป็นระดับโลกอย่างเงี้ย
ค่ะ
อันนี้เราทำตรงไหนยังไงบ้าง
ค่ะจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวต่างชาติทราบกันดีอยู่แล้วค่ะเวลามาเที่ยวเมืองไทยช่วงสงกรานต์เนี่ยเขาก็จะสนุกสนานไม่ว่าจะเป็นที่เอกชนจัดเองหรืออะไรนะคะแต่ว่าปีนี้อย่างที่เรียนค่ะที่ท้องสนามหลวงเรามีการไม่ว่าจะเป็นจัดขบวนนะคะ
อืม
จากแต่ละจังหวัดสิบหกจังหวัด
อ่าโอเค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 
รวมทั้งมีขบวนเสริมจากซอฟต์พาวเวอร์ขึ้นมาอีกประมาณสี่ขบวนนะคะรวมไปถึง ในพื้นที่ท้องสนามหลวงเองเนี่ยค่ะก็จะมีคอนเสิร์ตทุกวันมีการแปลอักษรโดรนทุกวันนะคะแล้วก็จะมีอุโมงค์น้ำขนาดใหญ่แล้วก็มีการวางสินค้าโอท็อปแล้วก็มีการจัดอัตลักษณ์ทั้งห้าภาคมีหลากหลายมากเลย
ตั้งแต่วันที่สิบเอ็ด
สิบเอ็ดถึงสิบห้า ค่ะ
คือถ้าใครผ่านไปแถวนั้นเนี่ย ควรจะเอารถจอดไปที่อื่นใช่ไหม
<laughs>
<laughs> การจราจรคับคั่ง
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม คือคือมีกิจกรรมทุกวันสิบเอ็ดสิบสองสิบ
ใช่ค่ะ มีกิจกรรมตลอดค่ะมีทั้งคอนเสิร์ตมี
อืม
เราเราเริ่มสาดน้ำวันที่สิบเอ็ด
ทั้งหลากหลายมาก
ใช่ไหมเราเราเราเริ่มเราเริ่มสาดน้ำวันที่สิบเอ็ดใช่ไหม
<laughs> ค่ะค่ะ แต่บางแห่งก็ไม่ไม่แน่ใจอาจจะมีก่อนก็ได้อ่าใช่สิบเอ็ด
ไม่ไม่อาจเฉพาะเอาเฉพาะเอาเฉพาะที่กทม
สิบเอ็ดถึงสิบห้าใช่ค่ะ
สิบเอ็ดสิบเอ็ดถึงสิบห้า อาจจะไปโยงกับถนนข้าวสารเนี่ยไอ้เรื่องหนึ่ง
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
อืม
เฉพาะ
ที่ท้องสนามหลวงสิบเอ็ดถึงสิบห้า
ที่ เออ
ค่ะ
คาดว่าจะมีผู้คนหลั่งไหลไปสักกี่มากน้อย
โอ้ก็ คาดคาดไว้เยอะค่ะ ช่วง ห้า วันเนี่ยค่ะ ก็เราก็คาดหวังว่าจะมีการสร้างเม็ดเงินรายได้อยู่ที่กว่า สองหมื่น ล้านบาทนะคะใช่ค่ะ
สองหมื่นล้านบาท